สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรายการเที่ยงวันตอบปัญหาสุขภาพ ดำเนินรายการโดยกระผมนายแพทย์สันติ ปลอดทองแพทย์ประจำครอบครัวของท่าน ออกอากาศทาง เอ็ม หนึ่งร้อยหกจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ทุ่งใหญ่ซิตี้เรดิโอคลื่นสุขภาพ คลื่นของประชาชนนะครับ ท่านผู้ฟังครับแถวหน้าเมรุ ก็มีพรรคพวกกันอยู่อยู่กันเยอะนะครับฟังรายการนี้ ก็สามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามาถามไถ่ปัญหา สุขภาพกันได้ นะครับ แม้ฝนฟ้าวัน มันก็ไม่ตกนะครับช่วงนี้อากาศมันก็ร้อน แต่ว่า มันไม่ได้ร้อน แบบ มากมาย มันร้อนแบบทั่วๆไปนะครับ เพราะว่า โลกมันอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์มากกว่าปกติ ช่วงระยะนี้นะครับ มันเป็นไปตามกฎไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตานั่นเอง มันจะเป็นอย่างนั้นของมันเองไม่มีใครบังคับ มันได้นะครับท่านผู้ฟัง ท่านผู้ฟังครับเรื่องของ เทศกาลงานปีใหม่ก็ใกล้เข้ามาแล้วบางคนนี่โอ้ยดีอกดีใจ นะครับเตรียมวางแผนกัน ว่าจะทำอะไรปีใหม่ แม่ ยังไม่ถึงมีอีกตั้งหลายวัน ปีใหม่เป็นวันสมมุติวันหนึ่ง ก็เป็นการ ให้ความสุขเป็นการให้รางวัลตนเอง สำหรับคนที่ทำงานหนักมาตลอดทั้งชีวิต ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ แต่ว่าถ้าเราคิดให้มันรอบคอบ ปีวันปีใหม่ก็ไม่ใช่ใจแตกต่างไปจากวันอื่นๆมันก็มีเวลาเท่ากัน คือยี่สิบสี่ชั่วโมง พอหมดวันปีใหม่ ก็ พอหมดวันเทศกาลก่อนปีใหม่วันที่สามสิบเอ็ด วันที่หนึ่งวันปีใหม่วันแรกของปีใหม่ มันก็ทำเหมือนกันนี่แหละ ไม่เห็นต่างกันมันเป็นเพียงความรู้สึกที่เรา ว่ามันเป็นของใหม่ ทั้งๆที่มันใหม่ทุกวันแล้วพอตื่นเช้าขึ้นมามันก็วันใหม่อีกแหละ นะครับเพราะฉะนั้น ต้องทำทุกวันให้เป็นวันปีใหม่ กันให้ได้ จะได้เกิดความเคยชิน วันปีใหม่มันต้องมีทุกวันทุกวัน แล้วเราก็จะได้ทำความดี จะได้ตั้งใจทำงานทำการมีความกระตือรือร้น ที่จะทำอะไรให้เป็นประโยชน์แก่ตนเองและคนอื่น นะครับจะได้ไม่ผัดวันประกันพรุ่ง เพราะว่ามันวันมันปีใหม่ทุกวัน เมื่อวานที่ผ่านมามันก็เป็นอดีตไปแล้วแก้ไขอะไรไม่ได้ใครทำอะไรผิด ก็แก้ไขไม่ได้ นะครับ แก้ไขไม่ได้มันผิดไปมันมันผ่านมาแล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปใส่ใจมันดีลีททิ้งไปลบทิ้งไป นะถ้ามันมีอะไรผิดปกติผิดพลาดไปก็เอามาแก้ไข ทำปัจจุบันให้ถูกต้อง ถ้าก็ว่าเราทำวันใหม่ ให้มันดีกว่าวันเก่า นะครับเมื่อวานผิดพลาดอะไรวันใหม่ก็ทำให้ดีขึ้น อันนี้เป็นความคิดที่ตรงไปตรงมานะครับคิดง่ายๆ <coughs> ถ้าคนคิด แบบผมทั้งหมด ได้ก็ดีแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่คิดแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่ไม่คิดแบบนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับ ปกติศาสนาพุทธนี่เขาสอนท่านสอนให้ มีความ เป็นปัจจุบันอยู่ตลอดเวลา นะครับ ให้อยู่กับปัจจุบันให้มีสติสัมปชัญญะอยู่กับปัจจุบันขณะตลอดเวลา ให้รู้อยู่ว่าทำอะไรคิดอะไร ในปัจจุบันนี้ นะครับ เพื่อจะได้ มีสติไม่ได้เตลิดเปิดเปิงไปไหน วันปีใหม่ก็ สำหรับ คนทั่วไปก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มีความหวังว่าเออจะได้มีอะไรใหม่ๆนะครับก็ไม่ว่ากันนะครับท่านผู้ฟังให้ให้ รางวัลชีวิตตนเองสักหน่อย นะครับ <coughs> ครับผมพูดอย่างนี้เดี๋ยวท่านก็บอกว่าไอ้ตาหมอท่านเตรียมพูดขวางโลกไปได้ <laughs> ที่จริงมันเป็นเรื่องจริงนะครับท่านผู้ฟัง ท่านผู้ฟังครับมีเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่ ทำให้เกิด ความทุกขเวทนา ต่อสุขภาพกายใจกันตลอด ก็คือความเครียด ความเครียดทางสังคมจิตใจ หรือความเครียดทางร่างกาย ก็เกิดความปวด นะครับก็เกิดความปวดหรือความปวด ความเจ็บปวดทางสังคมจิตใจ ไซโคโซเชียล หรือว่าความเจ็บปวดทางร่างกาย เมื่อมีความเจ็บปวดทางร่างกายมันก็จะกระตุ้นทำให้ มี ขบวนการอักเสบตามมา ขบวนการตอบสนองต่อการอักเสบตามมา เพราะว่าการแอกการอักเสบมี ลักษณะปวดบวมแดงร้อน ถ้ามันปวดมันเป็นขบวนการอักเสบตัวแรก ต่อไปก็ต้องบวมต่อไปก็ต้องร้อนอาจจะ มีหนองถ้าเกิดการติดเชื้อนะครับหรือไม่มีหนองก็ได้อาจจะเป็นพวกจ้ำเลือด หลังจากที่ถูกตี ถูกกระแทก ขบวนการอักเสบที่เกิดขึ้นเป็นระบบนั้นนะครับ ก็คือการที่ร่างกาย มันหลั่งฮอร์โมนอักเสบออกมานะครับฮอร์โมนอักเสบที่มีเยอะแยะไปหมด รวมรวมกันชื่อว่าไอ้เจ้าฮอร์โมน ไซโตคีนส์ หรือว่าฮอร์โมนอักเสบ มีชื่อเรียกเยอะแยะเลยนะครับตัวย่อตัวย่อยลงไป เหมือนกับว่าคนเราน่ะ เพราะว่าคน มีคนผู้หญิงผู้ชายนายดำนายแดงนายขาวนายว่ากันไปแต่สุดท้ายก็คือคน นะครับ ทีนี้กระบวนการอักเสบนี้เป็นการ กระบวนการตอบสนอง นะครับตอบสนองต่อความผิดปกติ อาจจะมาจากการติดเชื้อ อาจจะมาจากการที่ มีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปอยู่ภายในร่างกาย นะครับ หรืออาจจะเกิดมาจาก ภูมิต้านทาน ที่มันเพี้ยนผิดปกติกินตัวเองที่เรียกว่าโรคภูมิเพี้ยนก็ทำให้เกิดการปวด มีการอักเสบตามมาแล้วก็ปวดบวมแดงร้อน สรุปว่าไอ้คำว่าปวดเนี่ย ความปวดไม่มีใครอยาก จะให้มันมีอยู่ในจิตใจและร่างกายเลย มันไม่มีความสุขอะความปวด นะครับ มันไม่มีความสุข ปวดใจปวดกาย นะครับ ก็อย่างที่เรียนไปไอ้ตัวที่ทำให้ ขบวนการ ตัวที่ทำให้เกิดการปวดขึ้นมาก็คือกระบวนการอักเสบ ความปวดเกิดมาจากขบวนการอักเสบ หรือมันไปกระตุ้นให้เกิดกระบวนการอักเสบก็ได้ มันก็จะหลั่งฮอร์โมนออกมานะครับ ในกรณีที่มีฮอร์โมนอักเสบมากๆนี่ ดูหน้าคนรู้เลย คนไหนที่มีฮอร์โมนอักเสบมากๆดูหน้าตาจะไม่ค่อยมีความสุข หน้าตาจะซีดซีดเซียวเซียว นะครับ บอกบุญไม่รับ ยังปวดหลังเนี่ย ก็มีฮอร์โมนอักเสบออกมา ยังปวดรูมาตอยด์ ปวดเมื่อยทั้งตัว ปวดเอส ปวด ข้อ รูมาตอยด์ปวดข้อปวดข้อยูริก หรือถูกตีมา ถูกพ่อแม่ลงโทษมา ก็ทำให้เกิดการปวดจากการ ถูกกระทำทางร่างกายนะครับก็มีฮอร์โมนไซโตคีนหลั่งออกมาอีกแหละ เมื่อไรก็แล้วแต่ถ้ามีอาการปวดความปวดเกิดขึ้น ทั้ง ร่างกายและจิตใจ เมื่อนั้นก็จะมีฮอร์โมนอักเสบหลั่งออกมานะครับ เมื่อมีฮอร์โมนหลั่งออกมาก็ทำให้เกิด จิตใจที่มันห่อเหี่ยวหรือทำให้ไข้ขึ้นก็ได้เรียกปวดบวมแดงร้อนไง ทำให้ไข้ขึ้นก็ได้มีไข้ บางคนมีไข้ต่ำๆวัดไข้ไม่ขึ้นแต่รู้สึกไม่สบาย เขามี ถ้ามันเป็นเรื้อรัง มันปวดเรื้อรังฮอร์โมนอักเสบออกมาเรื้อรังก็ทำให้เกิดอาการเบื่ออาหารน้ำหนักลดอ่อนเพลียเพลียแรง นะครับนอนหลับไม่สนิทหลับไม่เป็นตาย แล้วฮอร์โมนสุขก็จะหายไปโดยเฉพาะฮอร์โมนซีโรโทนิน ปกติฮอร์โมนซีโรโทนินนี่เป็นฮอร์โมนที่หลั่งออกมาจากทางเดินอาหารเนี่ยมากที่สุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลั่งทางเดินอาหาร เป็นฮอร์โมนที่ทำให้จิตใจมีความสุข ร่างกายมีความสงบ นะครับ ตัวที่เป็นสารตั้งต้นในการสังเคราะห์ซีโรโทนินก็คือ กรดโปรตีนทริปโตแฟน ถ้าในระดับในถ้าในภาวะปกติไอทริปโตแฟนเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นซีโรโทนิน ตามปกติมันอยู่แล้ว ด้วยเซลล์ ประสาทภายในทางเดินอาหารร่วมกับจุลินทรีย์สุขภาพที่ดีๆ นะครับ ไอซีโรโทนินตัวนี้มันจะหลั่งออกมากลางวันนะเยอะ แต่เวลากลางคืน ไม่มีแสงแดด ซีโรโทนินตัวนี้ก็เปลี่ยนถูกเปลี่ยนให้เป็นเมลาโทนินเป็นฮอร์โมนทำให้หลับ เห็นไหมครับมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เพราะฉะนั้นซีโรโทนินเป็นฮอร์โมนที่สำคัญ แล้วมันหลั่งออกมาเยอะที่สุดในจากสมองที่สองของเราก็คือทางเดินอาหาร คนที่มีอาการลำไส้ไม่ดี ปวดท้องท้องเสีย วันไหนกินสตอกินลูกเนียงกิน ดื่มเหล้า <coughs> ดื่มเหล้าแล้วปวดท้องบางคนดื่มน้ำกระท่อมแล้วมันปวดท้อง ท้องเสีย นึกดื่มนมวัวแล้วท้องเสีย เหล่านี้กินเหล้าแล้วปวดท้องเยอะแยะ ก็ทำให้ซีโรโทนินหลั่งออกมาน้อย เพราะมันมีฮอร์โมนอักเสบออกมามันก็กดการสร้างซีโรโทนิน จากทริปโตแฟน เห็นไหมครับ มันมีการอธิบายแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดด้วยหลักวิชาการทางการแพทย์ นะครับ แล้วพอมีอาการปวดขึ้นมาฮอร์โมนที่น่ากลัวตัวหนึ่งที่ออกมาหลั่งออกมามากเกินเหตุ ก็คือฮอร์โมนสเตียรอยด์สเตียรอยด์นี่เป็นเป็นยาสารพัดนึก พอพูดถึงสเตียรอยด์นี่นะครับคน บางคนโอ้ยกลัวกัน แต่บางคนไม่รู้ก็ไม่กลัวดีอยู่ในชุดยาแก้ปวดเมื่อยอยู่ในชุดยาเจริญอาหาร เจ้าเล่ขายกันตามบ้าน ใส่ซองสามเม็ดสี่เม็ดเล่ขายกันเอาไปวางให้กินก่อนสักสิบวัน วันละชุดวันละชุดวันละชุด ถ้าไม่หายปวดเมื่อยไม่เอาตังค์นะ <laughs> พอครบสิบวันหมดมาเอามาเอา มาเอาตังค์ ดูว่าถ้าหายไม่หาย ถ้าไม่หายเขาก็มาเอาตังค์เอายาคืน แต่ส่วนใหญ่มันหายอ่ะเพราะ ว่ามันมีมันมีสเตียรอยด์อยู่ ในภาวะที่คนปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวแล้วมีฮอร์โมนอักเสบออกมา คอร์ติซอลหรือสเตียรอยด์ก็จะหลั่งออกมาภายในร่างกายของเราเองได้ หลั่งออกมาทำไมก็มาเพื่อลดปวดเมื่อยไง หลั่งออกมาเพื่อลดและไม่ให้ร่างกายมันเครียด ไม่ให้มันตายเพื่อให้ร่างกายอยู่ได้ภายใต้ความเครียดที่มันเรื้อรัง แต่มัน ไอคอร์ติซอลตัวนี้มันทำให้เกิดการ ทำงานของภูมิต้านทานต่ำลง นะครับ ภูมิต้านทานต่ำลง เป็นมะรงมะเร็งง่าย เป็น เอส แอล อี ง่าย เป็นโรคภูมิเพี้ยนง่าย นะครับแล้วหัวใจก็เต้นผิดปกติอีก นะครับพอมีอาการปวดปวดมากๆเนี่ย ฮอร์โมนอักเสบก็จะหลั่งมาหัวใจก็เต้นผิดปกติบางคนโอ๊ยมันเสียวหัวใจ มัน ปวดแป๊บเข้ามาในหัวใจเลย แล้วสังเกตดูนะไอ้คนที่มันปวดเมื่อยตลอดเวลาเนี่ย ปวดทั้งปีทั้งชาติปวดเมื่อยต้องกินยาแก้ปวดเมื่อยทุกวันน่ะ โลหิตจะจางเพราะหน้าจะซีด เพราะว่า มันจะไปกดการสร้าง สารตัวหนึ่งซึ่งอะไรฮิปซิดิน ซึ่งเป็นสารที่ สร้างมาจากตับ มา สร้างออกมาทำไมสร้างออกมาเพื่อให้ทางเดินอาหารดูดซึมเหล็กธาตุเหล็กมากขึ้น แต่กรณีที่คนที่มันปวดแล้วมันมีการ อักเสบปวดเมื่อยบวมแดงร้อนมากๆปวดนั่นปวดนี่ปวดนู่นปวด จัดซีดโดยเฉพาะคนเป็นโรค สะเก็ดเงินหรือคนเป็นโรคภูมิเพี้ยน รูมาตอยนั้นหน้าตาจะซีดชัดเจนคนเป็นมะเร็ง ซีดเลย นะครับ สรุปว่าการ ปวด หรือการอักเสบ เรื้อรัง ทำให้เกิดอารมณ์ซึมเศร้า อารมณ์ซึมเศร้าอารมณ์แปรปรวน แล้วก็ทำให้การนอนหลับ ไม่ดี เป็นหนี้นอนหลับไม่ลงหลับไม่สนิท แล้วทำให้เกิดความทุกข์ทรมาน ความทุกข์ทรมาน นะครับ ประการต่อมาก็ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันต่ำหรือว่าผิดเพี้ยนไปจากภาวะปกติ เพราะฉะนั้นคนถึงติดยาแก้ปวดกันเยอะ ติดยาแก้ปวดกันเยอะ การที่เราไม่อยากจะปวด เราก็ต้องรู้จักวิธีที่จะชะลอไม่ให้มันปวด นะครับ เพราะปวดเรื้อรังทำให้ซึมเศร้า นะครับทำให้ซึมเศร้า โดยเฉพาะคนที่ปวดจากเชื้อไวรัสเริม ปวดเส้นประสาทปวดไมเกรน นะครับ หรือปวดมะเร็งปวดหลัง ฮะ ปวดเส้นประสาทอักเสบ หรือปวด ประจำเดือนเรื้อรัง ปวดอุ้งเชิงกรานเรื้อรังปวดเริม ปวดรอยรอยโรคเริม ปวดเส้นประสาทใบหน้า ปวดเส้นประสาทใบหน้า นะครับ หรือว่าปวดแผลไฟไหม้ หรือปวดที่เกิดมาจากปลอกหุ้มเส้นประสาทมันรั่ว หรือคนที่ปวดหลังจากผ่าตัด แผ่นหลังกระดูกสันหลัง ซึ่ง ที่จริงเป็นการผ่าตัดที่ผิดพลาดเพราะว่ามันไม่ได้แก้ไขอะไรเลยคนปวดหลังเรื้อรัง ไปผ่าตัดเพื่อว่าไม่ให้กระดูกมันกดเส้นประสาทแต่กลับเป็นมากขึ้นเพราะว่ามันมีสาเหตุมาจากการติดเชื้อ ไวรัสเชื้อเริมในระบบประสาท ทำให้การผ่าตัดผิดพลาด แล้วก็ทำให้ปวดขึ้นมา เพราะการรักษาก็ต้องเน้นไปที่เรื่อง อันดับแรกสุดก็ก่อนใช้ยา การใช้ยา ยาที่ ดีมากๆแล้วก็ปลอดภัยก็พาราเซตามอล พาราเซตามอลนะครับ อันนี้ใช้ได้ นอกจากนั้นก็เป็นยาพวกเอนเซดพวก ขายตามท้องตลาดก็ยาแก้ปวดเมื่อย ซึ่งมันอันตราย นะครับมันทำให้ไตพัง มันทำให้ทางเดินอาหารมีเลือดออก มีแผลในทางเดินอาหารได้ทำให้ไตเจ๊งไตพังได้ เราก็ต้องรักษาโรคที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการปวด นั้นด้วย นะครับรักษาไป คู่ขนานกันไป ไม่ใช่กินกดอาการเอา ส่วนสมุนไพรที่คนไทยหรือคนทั้งโลกนิยมกินกันก็มีกาแฟ กาแฟที่แก้ปวดไมเกรนดีเหลือเกินเพราะยาไมเกรนมีกาแฟอยู่ทุกตัว นะครับดื่มกาแฟวันกาแฟดำวันหนึ่งสักสี่ห้าแก้ว เอาขนาดพอเหมาะปานกลาง ก็สามารถที่จะบรรเทาอาการ ปวดลงได้ เพราะว่า กาแฟนี่มันมีสองมันมี twin action ว่า ถ้าเรากินขนาดปานกลางเนี่ยมัน พอปริมปริมจะกระตุ้น แล้วมันผ่อนคลายเลย บางคนดื่มยาดองเหล้า ยาดองเหล้าทำไมมันถึงแก้ปวดเมื่อยได้ บางคนใส่สมุนไพรเข้าไป บางคนเอายาดองเหล้า ตะขาบ ยาดองเหล้าตัวต่อ <laughs> ยาดองเหล้างู งูเห่าว่ากันไป เอาที่ถนัด ถือว่าเป็นยาที่น่าหวาดเสียวนะ เอายาดองเหล้าเนี่ยมากระทืบโลงอะไรพวกเนี้ย มันก็มีฤทธิ์ในการ ลดอาการปวดเมื่อยได้ ยาดองเหล้า บางคน ดองกระเทียม กระเทียมเนี่ยแก้ปวดเมื่อยได้ ฮะกระเทียม ยาดองเหล้า กระชายดำไอ้กระชายดำเนี่ยมันมีออกฤทธิ์เหมือนแอสไพรินเลย กินได้ กระชายดำตัวมันเองก็แก้ปวดเมื่อยได้ นะครับขิงข่านี่ก็แก้ปวดเมื่อยได้ มันมีฤทธิ์เหมือนแอสไพรินเลย พวกพริกทั้งหลายแคปไซซิน หรือไพเพอริน ที่อยู่ในพริกขี้ไทย แล้วก็แคปไซซินที่อยู่ในพริกขี้หนูอันนี้ก็แก้ปวด ได้อย่างดีเลย โดยเฉพาะปวดเส้นประสาทปวดเริม แต่ว่าเวลาใช้มันก็จะทำให้เกิดอาการร้อนร้อนปวดแสบปวดร้อนได้ นะครับ และให้ดื่มน้ำไม่เพียงพอ เพราะน้ำเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้ มันไปสลาย ไปเจือจางฮอร์โมนอักเสบ ถ้าคนปวดเมื่อยมาจากยูริกสูง มันก็ต้องกินยา ที่ทำให้เลือดมันใส แล้วก็ทำให้เลือดมันเป็นด่าง นะครับโดยเฉพาะเห็ดหลินจือ หรือโซดา มิน หรือพวกโซดาจืด นะครับหรือเติมออกซิเจนเข้าไป นะครับทำให้อาการปวดเมื่อยก็จะหาย ฮอร์โมนอักเสบก็จะลดลง นี่นะครับ มันมีเทคนิคเยอะแยะไปหมด อย่างกระท่อม กระท่อมนี่กินปกติมันมีไมตราจีนีน ซึ่งออกฤทธิ์คล้ายๆกับ ฝิ่นออกฤทธิ์ในตำแหน่งเดียวกับฝิ่นแต่ว่ามีฤทธิ์แก้ปวดน้อยกว่าฝิ่นประมาณสิบเท่า น้อยกว่ามอร์ฟีนประมาณสิบเท่า ใบกันใบกระท่อมเอามาเคี้ยวได้แต่อย่าต้มเด็ดขาด ถ้าต้มแล้วตายเลยกินแล้วไปเรื่อยๆตาย นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเดินสายกลางมัชฌิมาปฏิปทา นะครับท่านผู้ฟัง นะครับไม่ใช่ว่า พอปวดแล้วไม่รักษาสาเหตุแล้วเราก็หาสาเหตุมันให้ตรง ก่อนที่เราจะเป็นโรคซึมเศร้า ปวดเมื่อยนี่ทำให้เกิดโรคซึมเศร้าได้ ปวดประจำเดือนเรื้อรังทำให้บ้าคลั่งได้ นะครับ มันมี ผลเยอะนะครับท่านผู้ฟัง เพราะฉะนั้นการบำบัดทางจิตเจริญการเจริญมาสมาธิ เจริญสมาธิภาวนา ที่เรียกว่าธรรมโอสถก็ใช้ได้ลดอาการปวดได้ระดับหนึ่ง นะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของกาย ความปวดเมื่อยเป็นเรื่องของกายที่ส่งสัญญาณไปให้จิตมันรับรู้ นะครับ อ่า เมื่อจิตรับรู้ว่าปวดเราก็เลยไปกันใหญ่ ถ้าเราหัดตายก่อนตายหมายความว่า ปวดแหละแต่กูไม่สนใจ รู้ว่าปวดแต่กูเฉยๆนะ มองมันปวดหนอปวดหนอปวดหนอมันก็ลดปวดลงได้ระดับหนึ่งนะ ไม่เชื่อแล้วลองทำดูนะครับท่านผู้ฟัง เป็นไงครับท่านผู้ฟังไอ้เรื่องอาการปวดเนี่ยหมายมันพูดกันแล้วก็ไม่หมดไม่เจ็บไม่สิ้นเพราะว่าเป็นเป็นอาการป่วยไข้ที่ มันระบาดหนักทีเดียวในสังคมโลกนะครับอาการปวดเมื่อย บางคน กินกระท่อมไม่ได้กินแล้วมันปวดเมื่อยไอ้นั่นเขาเรียกว่า มันขาดยาแก้ปวดขาดไมตรากินีน มันก็ต้องกินต่อไปอีก เห็นไหมครับท่านผู้ฟังมันไม่ใช่ว่า โรคนี่มันจะมีแค่อย่างเดียวแค่ขนาดปวดอย่างเดียวเนี่ยมันทำให้เกิดโรคเพียบเลย นะครับร่างกายร้องว่าปวดโอ้ยปวดไม่ไหวทนไม่ไหวแล้ว ร่างกายร้องแค่นี้ คนก็เลย ต้องพิจารณาสาเหตุว่ามันปวดเรื้อรังปวดเฉียบพลัน ปวดมานานแล้วยังปวดตำแหน่งไหนปวด ความแรงเท่าไหร่นี่ก็ต้องเช็คกันหมดตรวจกันหมดนะครับ ท่านผู้ฟังครับฟังเพลงไพเราะสักเพลงนะครับ